วันนี้นะ ผมมาถึงผาตึ้งเลย ไทยลาว together รถปะ
อ่า รถแท้แน่นอน
ลองมาเด้อ
เจ้า รถแท้แน่นอนเด้อเซิญมาเด้อมาเยี่ยมยาม
โดย ขอบใจเด้อ
แขกเจ้าเจ้า
เห็นนั่นคือที่จัดงานบุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟ
จะเกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่นะ
ที่สี่
วันที่4
ที่สี่
โหอย่างนี้คือนักท่องเที่ยวกับชาวบ้านมากันเต็มเลยนี่
โอ้เยอะ
เยอะมากเลย นี่แบบว่าเรา ล่องเรือขึ้นมาแทบจะถึงต้นน้ำเลยเนาะ
ต้นน้ำเลย
นี่คือว่าอีกนิดเดียวนี้ก็คือเขื่อนแล้วเหรอ
เขื่อนใช่ใช่
เรียกว่าเขื่อนอะไรนะ
เขื่อนน้ำลีกสอง
เขื่อนน้ำลีก
อ๋อ
โอ้นี่เรามาถึงเมืองเฟืองนะแต่ว่าเราล่องขึ้นมาผ่านเมื่อกี้ผ่านเยอะมากเลยมีผาอะไรบ้างนะ
ผาเรืองผาตึ้ง
ผาเรือง
ผาเรืองแล้วก็ผาตึ้งผาตึ้งตรงนี้
แล้วก็ผาตึ้ง
ผาตึ้ง
โอ้ย
สูงมาก
โหน้ำใสมากๆเลย ตรงนี้คือน้ำหลีก
น้ำหลีก
นี่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยมีรีสอร์ทเยอะแยะมากมายเลย
เยอะ
แล้วนี่นะเห็นไข่เลยที่เอาไปทำไข่แผ่น
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ใช่ใช่
ใช่ปะ โอ้นี่มันแบบธรรมชาติเลยเด้อเนี่ย ใช่ปะ
เราจะเอาอย่างนี้อย่างนี้
เราจะเอาแค่
อย่างนี้
อ๋อเราจะเอาแค่ตรงนี้
อย่างนี้ต้องเก็บเยอะๆแล้วก็ไป
แล้วก็ไปตาก
เอาน้ำออก
โอ
อย่างนี้
้ เต็มเลยเนี่ยธรรมชาติเลยดิมันคือไข่แผ่น
ไข่แผ่น
ไข่ก็คือสาหร่ายเลย
ใช่
ใช่ไหมสาหร่าย
ถ้าผาตึ้งต้องอยู่ตรงโน้นผาตึ้ง เรา
ตรงนี้ร้านอะไรอ่ะ
ห้าก่อน30,000 ตุ๊ก
อ้าวอยู่ตรงนี้หวะ
ตรงนี้
30,000 ตุกอยู่ตรงนี้
30,000
อ่า
เลยหาอาหารตู้เพื่อนเลย แล้วมีรีสอร์ทอีกรีสอร์ทเพิ่มอีก แล้วก็เลียบน้ำ
เรียบน้ำขึ้นไปอีก
มีหมด มีหมด
โอ้
มันจะเป็นแพเรือแพ
นี่ผมมาเพียงแค่นิดเดียวเองนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆเราจะเห็นเลยว่ารีสอร์ทเยอะมากๆร้านอาหารเยอะมากๆแล้วเมื่อกี้ที่เห็นนั่นคือที่จัดงานบุญบั้งไฟ
เยอะเยอะเยอะมากๆเยอะมาก บุญบั้งไฟ
จะเกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่นะ
ที่สี่
วันที่4
ที่สี่
โหอย่างนี้คือนักท่องเที่ยวกับชาวบ้านมากันเต็มเลยนี่
โอ้เยอะ
เยอะมากเลย
เขาจะเอาบั้งไฟมาแต่ อะไรก็เมืองโนนหินแห่
น้องหินแห่
โนนหินแห่มีบั้งไฟแสนไฟล้าน
โอ้ โอ้
เขาจะเอามา
แสนพระ
แล้วก็บ้านสามหมื่นเขาก็ร่วมงานด้วย
ร่วมงานด้วย
ร่วมงานด้วย
โอ้อย่างนี้วันที่4นี่ต้องรีบจองเลยเด้อไม่งั้นเต็มเลยเด้อ
เต็ม
<laughs> ขนาดเสาร์อาทิตย์ธรรมดานี้แบบว่าเต็มเลย
เต็ม
และนี่นะพี่เขานะเป็นบริการ นั่งเรือชม ธรรมชาติมา
ใช่
นี่แบบว่า มาเรื่อยๆเนี่ยเราไม่ใช่เพียงแค่นั่งเรืออย่างเดียวนะ เดินเล่น
ได้หมด
<laughs> เนาะ
มันจะไม่ลึก ข้างบนมันก็ไม่ลึก เล่นได้ หรือว่า เราจะ ขี่เรือขึ้นมา แล้วเราก็ล่อง
โดย
น้ำลง
โอ้งามเนี่ย น้ำมันไหลอะเนาะแล้วก็น้ำสะอาดก็เลยกลายเป็นธรรมชาติที่สวยงามเนาะ
ตอนนั้น
และการนั่งเรือในครั้งนี้นะครับก็ถือเป็นเหตุบังเอิญเหมือนกันนั่นคือพี่คนเรือทั้งสองได้มาทักทายเราเป็นแฟนเพจกันนั่งคุยกันแล้วบอกว่าจะพาเรานั่งเรือชมไปให้ถึงผาตึ้งเลย เราก็เลยเตรียมตัวทุกคนมาพร้อมกันเราไม่นึกเลยครับว่าการเดินทางครั้งนี้จะกินเวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเลยจริงๆเพราะว่ากระแสน้ำที่ทวนน้ำมานะครับจากต้นน้ำเขื่อนผาตึ้งนั่นคือไหลลงมาเพราะฉะนั้นเราจะวิ่งทวนน้ำขึ้นไปเรื่อยๆ เราใช้เวลาด้วยกันถึง1ชั่วโมงครึ่งด้วยกันแต่ถ้าเกิดมาทางรถนะครับถนนจะถึงที่ตรงผาตึ้งเนี่ยเลยก็ระยะทางประมาณ7กิโลเมตรครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามาทางน้ำเนี่ย ทางพี่เขาบอกว่าระยะทางที่คดเคี้ยวไปมาอ้อมเขาแล้วลูกแล้วลูกเล่าเห็นทุกส่วนทุกโคกน้ำเห็นหมู่บ้านมากมายเห็นรีสอร์ทริมแพเป็น10 ที่ที่ผ่านมา ก็ต้องขอขอบคุณพี่เขานะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ประสบการณ์อย่างนี้บอกคนเรือเขาได้เลยครับตั้งแต่เรือลำใหญ่ลำกลางลำเล็กถ้าลำเล็กก็จะใช้เวลาน้อยหน่อยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าชาวต่างชาติก็นิยมวิธีนั่งเรือทางน้ำเนี่ยแหละชมทัศนียภาพสองข้างทางมันคือความสุขมากๆเลยครับขอบอกว่าถ้าจะให้ดีนะครับมาตอนบ่ายๆเย็นๆอากาศจะดีมากๆแล้วแสงสวยแสงสีทองสวยงามมากๆครับ
โอ้นี่แบบ ชั่วโมงกว่าเลยนะ
ไกลเลย
ไกลนะชั่วโมงกว่าเลยนะมาถึงผาตึ้งเลยอะ
แม่นบ่เอี้ยวตามภูเขา
โดย
มันลงไหนบ่ฮอด
หลายนี่ผ่านมากี่บ้านเนี่ยหลายบ้านเลยนะเนี่ย นี่แบบว่าเรา ล่องเรือขึ้นมาแทบจะถึงต้นน้ำเลยเนาะ
ต้นน้ำเลย
นี่คือว่าอีกนิดเดียวนี้ก็คือเขื่อนแล้วเหรอ
เขื่อนใช่ใช่
เรียกว่าเขื่อนอะไรนะ
เขื่อนน้ำลีกสอง
เขื่อนน้ำลีก โอ้นี่เรามาถึงเมืองเฟืองนะแต่ว่าเราล่องขึ้นมาผ่านเมื่อกี้ผ่านเยอะมากเลยมีผาอะไรบ้างนะ
ผาเรืองผาตึ้ง
ผาเรือง
ผาเรืองแล้วก็ผาตึ้งผาตึ้งตรงนี้
แล้วก็ผาตึ้ง เนี่ยผาตึ้งที่เราเห็นไกลๆเลย
ใช่
แต่ว่าผาเรืองอ่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ตรงนั้นอ่ะผาเรือง
ผาเรืองตรงนั้น
ก่อน
เอี้ยวบ่เอี้ยวเลี้ยวพาเรือ
เลี้ยวรถเลี้ยวมาเรื่อยๆแล้วนี่คือผาตึ้ง
เอี้ยวเอี้ยวสิเนี่ย
ผาตึ้ง
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดทางรถเนี่ยอยู่ประมาณ7 กิโล
7-8 กิโล
แต่ว่าเมื่อกี้ทางน้ำเนี่ยรวม 10 กว่ากิโลเพราะว่าทางน้ำมันคดเลี้ยวไป
10 กว่า เอี้ยว
เดียวไงใช่ใช่ใช่
มา แล้วเมื่อกี้นะเห็นเลยว่าผ่านหมู่บ้านที่มีบุญบั้งไฟกำลังจะเกิดขึ้นวันที่
ใช่ ที่สี่
4แล้วก็ผ่านมาอีกนิดเป็นบุญสวงเรือ
เป็นบุญส่งเรือ ส่งเรือคนเรือง
คนเรือง
มันจะ เขาจะ ช่วงเดือน 10
โดย
ช่วงน้ำจะลดไง จะลดลง
โอ้นี่แสดงว่ามีงานบุญแต่ละบ้านแต่ละบ้านเราผ่านมานี่ผ่านมาหลายบ้านมากเลยเนี่ย
แต่ละบ้าน หลายบ้านมาก
มาถึงต้นน้ำเลยต้นน้ำหลีกเลยอ่ะ
ต้นน้ำลีกเลย เราก็ เลี้ยวตรงนู้นไปก็เขื่อน
เป็นเขื่อนละ
หน้าเขื่อนเลย มันจะมีขัวตรง
หัวตรงเขื่อนตรงนั้นอีกทีนึง
นั้นอีกทีหนึ่ง
นี่เขาเจ้าปล่อยน้ำมายังไงอ่ะ ทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
ประมาณกี่โมงถึงกี่โมงอะ
11 โมง
11 โมงปล่อยน้ำโอ้ยเมื่อกี้แบบว่าทวนน้ำแบบแทบจะไม่ขยับเลยเด้อ <laughs> แต่ขากลับน่าจะเร็วนะ
เร็วกว่า
โตหาคนดื้อให้เขาปล่อยน้ำนี่คือไปสบายเลย
น่าจะไม่ถึง 30 นาทีนะ
โอ้ย
ขาลง
เขาบอกว่าที่นี่นะครับตอนช่วงเทศกาลเนี่ยคนจะเยอะมากๆเลยแล้วเราก็เห็นว่ามีรีสอร์ทแล้วก็มีร้านอาหารมีที่นั่งค่อนข้างเยอะเลยนะ เราว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นแหล่งที่แบบว่าพลุกพล่านมากๆเลยแต่ผมอ่ะนั่งเรือมาตอนเนี้ยก็วันอาทิตย์ตอนเที่ยงแล้วก็เลยน่าจะคนเช็คเอาท์กลับบ้านไปกันหมดแล้วครับผมเพราะว่าเรานั่งเรือนะตั้งแต่ตอนเช้ามาเนี่ยร่วมประมาณชั่วโมงกว่าๆจนกระทั่งมาถึงต้นน้ำเลย เดี๋ยวไปกินกาแฟกันครับ วันนี้นะผมมาถึง ผาตึ้งเลยแล้วผมมาเจอพี่จริงๆแล้วผมเจอพี่ก่อนหน้านี้ด้วย
แม่น
ใช่ไหม
เจ้า เจอ
ไม่รู้เลยนะว่าพี่เป็นเจ้าของที่นี่พี่ชื่ออะไรนะ
คุณสมสนุกเด้อวงไซ
คุณสมสนุกณวงไซโดยแล้วผมก็เจอลูกชายเพื่อนอยู่ที่สถานทูตลาวด้วย
เจ้า แมนท่านโฮลี่พันธวงศ์
อ๋อวะ
เออ
แล้ววันนี้โชคดีมากๆเลยนะขึ้นมาถึงต้นน้ำเลยมาถึงผาตึ้งเลย
เจ้าเจ้า แมน
ตรงนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงอะ
ตรงนี้มันอยู่บ้านคอนเลืองนะแต่สถานที่ส้นบ้านคอนเลืองเนาะ
โดย
แต่ว่ามันขึ้นกับบ้านนาแสง ก้องเขื่อนนาแสงเพราะว่าอยู่นาแสงนี่มีเขื่อนน้ำลีกหนึ่งน้ำลีกสอง
คือถ้าเกิดว่าผมมาเนี่ยก็คือขึ้นทางด่วนมานั่นแหละแล้วมาถึงเมืองเฟือง
เจ้า
เลยมาอีกหน่อยก็คือ30,000ตูบเมืองเฟือง
มาต้องมาเจอแถววังน้ำทิพย์ก่อนแล้วขึ้นมา30,000เมืองเฟืองแล้วก็ต่อมาแล้วก็แม่นหาดผาตึ้ง
ขึ้นมาหน่อย 30,000 เมืองเฟือง หาดผาตึ้งตรงนั้นประมาณ7
อยู่ส้นบ้านคอนเลืองเด้อประมาณ10 นาทีก็มาถึง
อ๋อมาไป
จาก30,000มา10 นาที
จาก30,000มา10 นาทีโอ้ก็บอกไกลเลย
เจ้า แมน
แต่ตรงนี้สวยมากเลยนะ
แมน
สวยอ่ะทางน้ำทางเขื่อนมาแล้วแยกเป็นสองฝั่ง ซ้ายกับขวา แล้วตรงเนี้ยน้ำตื้นแล้วก็เล่นน้ำได้ด้วยอ่ะที่นี่ไม่เร็วเลยนะตรงผาตึ้ง
ถ้าว่าจากวังน้ำทิพย์มาน่ะแอนดี้สองมามันมีแต่15 นาที
โดย แล้วเห็นตรงนี้เล่นน้ำได้ด้วยอ่ะ
ได้
คือตื้นๆเลย
ลิ้นสบายเด้ออาบน้ำเด้อ
ก็มีหลายๆโซน
อาบน้ำเด็กน้อยไม่อย่างสบายเพราะว่าเขาทำหาดเด้
นี่เปิดมานานหรือยังครับ เปิดมานานหรือยัง
ทำมานี่ได้5 ปีแต่ว่ามันเป็นโควิดเนาะ3 ปีละบริหารมานี่2 ปี
2 ปี
2 ปี หลังโควิดมันเปิดไส้ก็เลยว่าเปิดไปเลย
อ่าฮะ อ่า โอ้นี่ถ้าเกิดไม่ได้นั่งเรือขึ้นมานะดูมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนี่มันบ่เจอเลยนะ
แมนแมน
อ่าจริงๆแล้วยังมีอีกเยอะเลยนะที่สปปลาวที่เมืองเฟืองอะ
แล้ว เจ้า
มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะเลย
แต่ว่าที่พักก็มี
อ่า
ที่พักเป็นห้องแอร์พัดลมน้ำร้อนน้ำอุ่น
เท่าไหร่คืนละเท่าไหร่
คืนละ1,000 บาท
คนละ1,000 บาท
เจ้า
เสาร์อาทิตย์เหรอ
คืนหนึ่งหลังหนึ่ง
ในหนึ่งหลัง
500,000 กีบ
500,000 กีบ
เป็นเงินกีบ500,000
อ่าแล้ววันธรรมดาล่ะ
วันธรรมดาก็ลดลงไป
อ่าลดลงไปอ่า
300,000หรือว่า400,000เนาะ
อ๋อก็โทรมาได้เด้อ
ได้
<laughs> เบอร์อะไรบอกได้เลย
ติดต่อเลยเด้อ 55454076
อ๋อ
020นะ
ไทยลาว together รถปะ
ลดแท้แน่นอน
อ่า โทรมาเด้อ
เจ้า ลดแท้แน่นอนเด้อเชิญมาเด้อมาเยี่ยมยาม
<laughs> โดย อ๋อขอบใจเด้อ
แขกเจ้าเจ้าขอบใจขอบใจ
โดยขอบใจหลายขอบใจเด้อ
เจ้า
จริงๆแล้วเมืองเฟืองนี้ยังมีอีกหลาย ๆ ที่เลยนะครับที่น่าติดตามนะ เราเพียงแค่มาถึงแค่แถวแถวแพนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นมาอีกหน่อยขึ้นมาอีกหน่อยนี่ เราจะเห็นเลยว่า ทิวทิวเขาหรือทัศนียภาพเนี่ยแปลกหูแปลกตาไปเลย ผ่านมาหลายภูเขามากเลย แล้วลำน้ำหลีกเนี่ยคดเคี้ยวมากๆเลยครับ จริง ๆ แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าเพียงแค่ 7 กิโล แต่ว่าทางน้ำที่เรามาเนี่ยร่วม 10 กว่ากิโล ใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดขากลับไปเนี่ยเขาบอกว่าใช้เพียงแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเราจะไหลตามน้ำกลับไปที่เดิมครับ
ฉันอยากจะหลงทางอยู่กับเธอ ไม่อยากจะเจอทางออก เพราะคิดถึงเธอตลอดอยากกอดเธอเอาไว้ ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together เดินทางไปได้พบเจอ อัตตปือเซกองลวงน้ำทา เจอแม่ตู้อุดมไซ เสียงควางและสาลาวัน ลึกเข้าไปชัยสมบูรณ์ ลวงพระบางจำปาสัก ของดียังมีอีกมากมายผจญภัยด้วยใจครื้นเครง ได้มาเจอ กันกับเธอ เราเดินทางไปด้วยกัน ใจฉันแอบบอกว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน ฉันอยากจะหลงทางอยู่กับเธอ ไม่อยากจะเจอทางออก เพราะคิดถึ เธอตลอดอยากกอดเธอเอาไว้ ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together.